เวลาที่ประจำเดือนมาเนี่ยมันเป็นข้อดีในการที่เอาพิษออกนะคะ เวลาคนที่เอาพิษออกดีอะโลหิตไม่เป็นพิษเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ดี เบิกบาน เหมือนได้คนใหม่เลยเวลาที่ประจำเดือนหมดอะเพราะฉะนั้นแดงขอเริ่มแบบนี้ให้แบ่งเป็น3ช่วงนะก่อนประจำเดือนมาระหว่างมีประจำเดือนแล้วก็ประจำเดือนหมดใครที่ยังไม่ได้จดว่าเมนเรามาวันไหนมีรอบกี่วันเริ่มจดนะคะเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันดีมากๆเลยเขาจะบอกเลยว่าอ่ะเราลงไว้ว่ามันมาวันนี้เดี๋ยวเดือนหน้ามันจะมาช่วงนี้ช่วงนี้คือช่วงไข่ตกก็ลองไปโหลดมาได้มีหลายแอปมากนะคะช่วงก่อนประจำเดือนมาเนี่ย7วันก่อนประจำเดือนมาแดงถือว่าเป็นช่วงของไฟค่ะ มันจะเป็นช่วงที่ร่างกายผู้หญิงเนี่ยมีความร้อนนะนึกภาพก่อนฝนตกอ่ะมันต้องมีไฟอ่ะมันจะอ้าวๆนั่นแหละเลยแล้วพอเรารู้แบบนี้เนี่ยเราเอามาดีไซน์ชีวิตตัวเองได้นะคะช่วงที่ไฟกำลังมาเนี่ยทั้งไฟย่อยทั้งไฟอุ่นกายมันจะมีอาการไฟมากขึ้นค่ะไฟย่อยเราจะหิวบ่อยกินเก่งกินแหลกเลยนะคะกินเอากินเอาแล้วก็ย่อยเร็วด้วยจะหงุดหงิดมากถ้าไม่ได้กินไฟอุ่นกายก็เหมือนกันเราจะมีอารมณ์แบบบางทีเราก็หงุดหงิดง่ายคือไฟมันจะระส่ำระสายอะค่ะมันทำให้เราอารมณ์แบบเดี๋ยวก็ดิ่งดาวเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ควรทำอะไรที่ไม่เครียดมากค่ะถ้าวางแผนได้อย่ารับงานใหญ่ ออกกำลังกายก็อย่าออกกำลังกายหนักออกกำลังกายเบาๆก็พอแล้วก็อย่ากินอะไรหรือทำอะไรหรือคิดอะไรหรือฟังอะไรที่ส่งเสริมความร้อนมากจนเกินไปบางคนก็ยังคงเครียดยังไงอย่างนั้นไม่ได้มีช่วงเวลาที่คือเราต้องรู้ว่าเมนจะมาเราจะกินเก่งขึ้นนะเราจะมีอารมณ์หงุดหงิดนะถ้าเราไม่มี boundary ที่ดีแล้วแบ่งตัวเองออกมาดูแลจิตใจตัวเองนิ่งๆบ้างอะ เป็นบ้าได้นะคะคนรอบข้างไม่เอาก็มีนะคะเพราะว่าคุมอารมณ์หงุดหงิดตัวเองไม่อยู่ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันจะมาแล้วนะเมนกำลังจะมานะคะเพราะฉะนั้นบอกให้รู้ค่ะช่วงนี้อ่ะเฮ้ยอารมณ์อาจจะมีบ้างนะแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะพักการออกกำลังกายหนักๆไปก่อนนะคะนอนเร็วหน่อยอย่ากินอาหารมื้อดึกมื้อหนักดูแลตัวเองแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดในทางแผนไทยเนี่ยเขาจะบอกไว้เหมือนกันว่าช่วงที่ก่อนเมนมาเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ให้กินอาหารรสขมๆนะเพราะขมเนี่ยก็ช่วยบำรุงน้ำดีไม่ทำให้น้ำดีมันตีมันทนเนาะถ้าเกิดเป็นพวกสมุนไพรก็จะเป็นพวกดอกคำฝอยก็ได้ดอกคำไทยก็ได้เนี่ยมันก็จะช่วยบำรุงเย็นเย็นเย็นจิตเย็นใจแล้วพอผ่านช่วงนี้ไปปุ๊บมันจะเป็นช่วงเมนมาแล้ว ช่วงเมนมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของน้ำค่ะควรจะอะไรควรจะพัก มันเป็นช่วงเหมือนจำศีลถ้าฤดูของไฟคือฤดูร้อนฤดูนี้คือฤดูจำศีลค่ะ ฤดูแบบฝนจะเข้าหนาวแหละ มันเป็นช่วงที่เราควรพักเพราะตอนนี้ร่างกายเรามันจะอ่อนแอเราควรที่จะแบบอ่ะเข้านอนเร็วหน่อยออกกำลังกายแดงคนหนึ่งแดงไม่ออกนะช่วงเมนมาแต่อาจจะมียืดเหยียดโยคะเบาๆแต่ว่าแดงจะเอาเวลาที่ไม่ได้ออกกำลังกายนี่แหละมาทำอะไรที่มันรู้สึกดีกับตัวเองอะมันทำให้ช่วงเมนมาเรารู้สึกดีอย่างหนึ่งว่าแบบเออเราไม่ต้องออกกำลังกายนะเรามีเวลาเหลือนะเราจะเอามาทำอะไรดีทำอะไรที่แบบเราเคยอยากทำแต่จะไม่ทำเช่นอ่านหนังสือยาวๆดูซีรีส์ที่เราชอบออกไปทำอะไรที่ผ่อนคลายอย่างแท้จริงหรืออยู่กับบ้านเวลาพักเนี่ยตอนนี้พักตอนนี้เราจะไม่รู้สึกผิดค่ะเพราะเรากันเอาไว้แล้วช่วงนี้เราจะพักนะคะอยู่กับตัวเองอะไรก็ว่าไปแล้วก็กินอะไรที่ ส่งเสริมให้น้ำมันเคลื่อนอะไรที่มันอุ่นๆนะคะน้ำเย็นอะไรที่มันเย็นจัดๆก็อาจจะเลี่ยงไปก่อนถ้าเราดูแลช่วงเวลาของการพักดีทุกคนเชื่อไหม พอเมนหมดนะมันจะเป็นช่วงเวลาของลมค่ะ เราจะเหมือนได้เราคนใหม่ แบบสดชื่นกระปี้กระเป๋าลีนอะไรที่มันเคยเหนอะหนักๆช่วงของไฟช่วงของน้ำเนี่ยมันหายไปหมดแล้วเราจะเหมือนได้เราคนใหม่เราจะกระฉับกระเฉงค่ะช่วงนี้นัดใครนัดเลยนะคะเป็นปาร์ตี้เอานัดเพื่อนจะทำงานมีโปรเจกต์ที่คิดงานเอาไว้เนี่ยทำเลยค่ะอยากกินอะไรกินช่วงนี้เต็มที่เพราะระบบเผาผลาญเราอารมณ์เราพลังงานเราจะเริ่มกลับมาเสถียรอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยเห็นภาพรวมไหมคะ มันเป็นแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าเราดูแลวงจรของน้ำให้ดีรู้ก่อนว่าเดี๋ยวน้ำมาเนี่ยมันต้องมีไฟมาก่อนนะ พอไฟหมดปุ๊บน้ำมันถึงจะมีผลักน้ำให้เคลื่อนช่วงของน้ำจะดูแลยังไงดีให้น้ำมันเคลื่อน แล้วพอน้ำหมดก็จะเป็นช่วงของลมลมมันก็จะค่อยๆร้อนขึ้นเพื่อที่จะมีไฟผลักน้ำอีกครั้งนี่คือวงจรของน้ำค่ะถ้าเรารู้วงจรของน้ำรู้วัฏจักรของน้ำทำตัวให้สอดคล้องกับธรรมชาติเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเนอะมันมีทั้งวัฏจักรของวันใช่ไหม day and night ใช่ไหมคะ มันมีทั้งวัฏจักรของเดือนใช่ไหมคะประจำเดือนของเรามันมีวัฏจักรของฤดูกาลใช่ป่ะร้อนฝนหนาว มันมีวัฏจักรของปีมีวัฏจักรของอายุ อายุในทางแผนไทยยังแบ่งเป็นช่วงเลยช่วงเสมหะช่วงปิตตะช่วงวาตะ เห็นความเป็นเรื่องเดียวกันไหมคะถ้าเราเห็นแล้วเราใช้ชีวิตเอื้อให้วงจรของเราอ่ะมันเคลื่อนไปได้ดีอ่ะเราจะแมทช์ได้หมดเลยว่าช่วงนี้เราควรทำอะไรเราควรใช้พลังงานไปกับอะไรเราควรพุ่งไปข้างหน้าหรือเราควรพักเราควรขับเคลื่อนหรือเราควรหยุด มันบอกได้หมดเราควรกินอะไร บอกหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าสิ่งที่นำมาฝากจะลองนำไปปรับใช้ทำกันได้นะคะ